อ้าวพอๆกับพ่อแต้มอยู่นะครับเนาะ FC ก็ยังอยู่วัดป่าเนาะครับเนาะของปู่40ครับรถปูนมันก็มา
เพราะเป็นถ้าเกิด
ครับโอเค
อาจารย์ว่ามันได้สร้างซิลเขา
ครับ FC
มันสิได้แล่นทันกันเลยนะ
ครับ โอ้ยเขาเจ้าซอยกันดีครับ FC ผมดู
มันคือมาจมกับ น้ำมาแต่น้ำมา มันก็เขาต้องเบิ่งระยะมา เพราะว่าเขาโหลดแล้วมันก็ต้องพักขึ้นมาขึ้นแก้มาโหลด
พร้อมเพรียงเฮียงนากันดีบ้านเขาเจ้า เอามาเฮ็ดซอยกัน ครับ เติมอีกเลยครับ ครับผม เติมเล็กอีก ครับ FC ตอนนี้ปู่40เพิ่นสิให้แล้วครับบ้านนี้ ครับเดี๋ยวเบิ่งพร้อมกัน FC ครับเพิ่นสิให้เน้นๆเลยปู่40นะครับเนาะ
อ้าวได้แล้วได้แล้วอ่ะ
ถามไปนี่
เพิ่มเอา
บอ อันนี้หมายเลขบัญชี
มันไม่พอไง
โอเคครับผม
เอาครับผมเนาะ นี่ครับผม
เอาผ่านอ่านเลย
เน้นเม็ด3บนเม็ดเดียวครับผมล่างเน้น70ครับผมเด้อนี่ครับผมชุดเต็มก็มี53 83 54 84 57
ใช่ถ้าอย่างไรเดี๋ยว
87ครับผมนี่ครับล่าง70 80ครับผมเนาะ
ตัวเดียว
นี่ครับผมเน้นวงกลมให้83ครับผมแล้วก็70ครับผมเด้อนี่ครับผมเนาะ อันนี้ครับผม
เลขบัญชีบอกกู
เลขบัญชีปูครับผมนี่ครับผม
ครับส่วนบนนะครับผม
นี่ครับผม
5383
เลขบัญชีปูครับผมเนาะ
84 57
มาซอยมาสางครับผมเนาะศาลาพักดาดอยู่กับปู40ครับผมวัดป่าครับนี่ครับ
ล่าง
4401 252853ธนาคารกรุงไทย พระหนูเพ็ญครับผมเนาะนี่ครับผม
จอไว้ครับพี่น้อง
นี่ครับ
หมายเลขบัญชีนะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้
ขออนุญาตได้มันเสียงดังไปนิดนึงเพราะกระเดาเทพข้างหลัง
ครับผม
นี่ครับพอซักถือป้ายครับผม
ข้างบน83ตัวเดียวข้างล่าง70
แมนวงกบ83ล่าง70ครับผมเนาะ
เน้นๆแล้วใช่ไหมเนี่ย
เน้นให้แล้ว
ค่ะ
เน้นแล้ว
เน้น 83
ใครอยากร่วมทำบุญก็บัญชีตามนี้เลยเนาะ
เน้นวงกลมให้พร้อมเรียบร้อยครับผม
พ่อซักพ่อซักพ่อซักถามเนี่ยกลับบ่เนี่ย
ก
ลับบ่
กลับไหม
ไม่ต้องกลับ
ต้องกลับตรงทั้งบนทั้งล่าง
บ่กลับครับผมเนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง
ผู้ว่าทั้งบนทั้งล่างก็ต้องกลับ
ทั้งบนทั้งล่างตรงๆเลยครับ
งั้นเราไปซื้อ 83เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
นี่ครับผมเลขบัญชีปูครับผมแคปหน้าจอครับผมนี่ครับ
ไอ้นี่บนไอ้นี่ล่าง
ค่ะ
พ่อซักแค่ย่างไปพูดดูเลยนะมันเข่าปู
ครับ
หันมาทางซ้ายหัวมือจังหน่อยเนี่ยเออ
เอาครับผมเอาแคปหน้าจอไว้ครับผม
ท่านผู้ชม
แคปหน้าจอไว้ครับผมปู40กันปล่อยโค้งสุดท้ายกันแล้วครับผม
บนล่างเป็น
โค้งสุดท้ายกันบน53 83 54 84 57 87เน้นที่83ครับพี่น้อง ส่วนล่างคือใต้70 80เน้นที่70โค้งสุดท้ายปู่40กันเลยพี่น้องเอาไปรวยๆแตกๆกันพี่น้อง
ครับแคปหน้าจอไว้ครับ
วันนี้แตกบนแตกล่างกันครับผม
แคปหน้าจอไว้นะครับได้
แคปหน้าจอไว้ครับผม
ครับ
ส่วนใครอยากจะทำบุญ หรือร่วมเป็นเจ้าภาพเทคอนกรีตวันนี้ ตามหมายเลขบัญชีที่ด้าน โน้นครับผม ด้านซ้ายมือแอดนะพี่น้อง
บน53
ครับผม
วงกลม83 อนุโมทนาสาธุนะคะ ตัวเลขที่บัญชี
ครับ FC นี่หมายเลขบัญชีปูนะครับเนาะปู40
ครับผม
พระหนูเพียรนะครับเนาะสาขาสว่างแดนดินนะครับเนาะ
853
ธนาคารกรุงไทยครับ ครับแคปหน้าจอครับเนาะ FC ผู้มีใจใส่ศรัทธาร่วมทำบุญน้ำปูเนาะวันเนาะครับเนาะ ครับ คนละ5ละ10 บาท
อ๋องบเพิ่น
ของฝั่งหัด
ครับอ้าว
เอามันตรงกันก็เลขกันข้างบนได้นี่
โอ้
เอ้าตรงกัน
ปูนี่
งบมันซึ่งตรงกับ
ฮะ
ตรงกัน
3883
738เลย
งบนะครับผมงบ
อันไหนล่ะ ว่าแม่นงบที่ของประหัดเนี่ยน่ะ
โอ้วัด
อ๋อ
ของประหัด
ซ่องร่วม
แต่ว่าเป็นงบสมทบ
งบสมทบละ
ครับ
ตรงกันก็เลขกัน
เอาใส่นั่น
นะครับผมชมกันต่อนะครับ
โอเค ครับ FC พ่อแต้มขอย้ำนี้เนาะครับเนาะหมายเลขบัญชี ของปู่40เนาะครับเนาะ หรือพระหนูเพียรนะครับสาขาสว่างแดนดินเนาะครับเนาะ ธนาคารกรุงไทยนี่ครับหมายเลขบัญชีนะครับเนาะผู้มีใจใส่ศรัทธาได้ครับเด้อ FC อยากร่วมทำบุญซอย วัดปู่40นะครับ FC เนาะเป็นวัดป่า ครับเพิ่นมาเทพื้น เป็นศาลาพักญาตินะครับ FC นะครับเป็นศาลาพักญาติ นะครับชาวบ้านชาวเมืองเขาจะมาซอยกัน นะครับเนาะ ครับ ครับ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ FC กดไลค์กดแชร์พ่อแต้มด้วยนะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ถือว่าเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญ ฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ ผู้มีใจใส่ศรัทธาอยากร่วมสร้างร่วมแปลงซอยเพิ่น คนละเล็กละน้อยเนาะครับเนาะ ครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอฝาก ไว้กับ FC นะครับเนาะ ครับ ครับนี่ FC เป็นวัดป่าเนาะพ่อแต้มก็ได้ถ่ายให้เบิ่งแล้วคลิปก่อนเนาะครับเนาะ วัดป่าก็มี นั่นนะครับ
วันนี้ผู้คนล้นหลาม ก็ประมาณเกือบประมาณ100 กว่าคนที่เราพูดถึง
ครับ สี่
มาร่วมน้ำใจกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับผม เป็นงาน รวมน้ำใจกันพี่น้อง
เอาขอ <laughs>
3 5 4 8 4 5 7 8 7 เน้นที่
เอาอีกครับ FC ครับ
83 ครับพี่น้อง
ครับ
ปู่40ปล่อยโค้งซ้ายวงกลมให้เรียบร้อยครับผมเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้พี่น้องเด้อ
เอา ครับ
คนละใบสองใบเพื่อได้โชคได้ลาภกันเพื่อปลดหนี้ปลดสินกันได้พี่น้องเด้อ ปู่40กันปล่อยไม่มีกักไม่มีเปลี่ยน ตัวไหนตัวนั้นนะพี่น้องผู้ชม เน้นที่ 70กับ
ชัดเจน
83 83 บนนะครับผม เอาละครับคุณผู้ชม
เอา แคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ FC
เรียบร้อยครับผมครับขอบคุณ
มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับแต่ว่าปู่เพิ่นก็เน้นให้อยู่นะครับเนาะ เอา สุดท้ายนี้ก็ พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับ FC เนาะพ่อแต้ม ขอกราบขอบพระคุณนะครับเด้อ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วก็ ครับ เอาสุดท้ายนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเนาะครับเนาะ ถูกหวยรวยเงินกัน วันที่16มิถุนายน65นี้เนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีที่นี่ ขอกราบสวัสดีครับ